ดึงเลยทุกคน เอาสับนี่ก็พอเนาะทุกคนหลัดสิบ่เอาหลายคือเห็ดเพาะเนาะที่เฮาสิแกงคน ใส่ลงไปเลยทุกคน ผักติ๋ว ทุกคนเป็นตาแซ่บเนาะ ต้องแบบนี้พี่น้อง สบายดี
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ลัดสิพาทุกคนไปเก็บยอดลำอีหลอกออกหลายหลายทุกคนพอฝนตกแห้งบาดเฮานะตอนนี้ลำอีหลอกกกตุ่มหมูอาหารป่าเริ่มมีแล้วทุกคนเฮาสิเอาไปเก็บไปแกงใส่แกงเห็ดเพาะเนาะไปทุกคนไปเก็บลำอีหลอกก่อนสิไปแกงเห็ดเพาะช่วงนี้เห็ดเพาะกำลังออกทุกคนราคาบ่ต้องบอกถึงเลยแพงที่สุด มักทุเรียนบ่ต้องเทียบ <laughs> งัวก็หลายมันงัวกินเบิดแล้วบ่จักบอกว่าหลาย งัวก็หลายแค่ในป่า ที่ได้คนมาพี่น้องคุณเฮาบ่
บ่แม่น
โอ้เขามาหกปันนี่บ่ขอเฮ็ดปวกกินบ่ อ๋องัวกินเบิดแล้วจ้ะ
เห็ดปวกต้องยับไปทางพุ่น
เด้พี่น้องลำอีหลอกบ้านเฮาน่ะเขาเจ้าบ่ค่อยกินปานใดทุกคนเลย แทบสิบ่มีไผกินปานใดครับ อันนี้มันกินได้อยู่เอาแต่อันนี้เนาะ เด่นเป็นอะไร ดึงเลยทุกคน นี่แบบขาวแบบแดงก็มีในแบบนี้ ลำอีหลอก อึ๊บ นี่ดึงอะไรต่อไปนี่ กลางนี่แถวนี้ เอาสับนี่ก็พอเนาะทุกคนละสิบ่เอาหลาย เพราะว่าหายันเฮากินบ่เบิดกินสองคนกับซาวแปรลำอีหลอกเดี๋ยวนะ ไปเมื่อบัดนี้ ยังมีอยู่ บ่ได้งามแต่ลำอีหลอกทุกคนผักติ้วก็งามมึงเนี่ย เอาไปแกงใส่เห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดปวกยังบ่ทันได้ออกอยู่คันเห็ดปวกออกเนี่ยผักติ้วมันร้อนเพราะว่ามาเก็บเอาไปแกงใส่เห็ดดู <laughs> นี่ทุกคนยอดอ่อนๆเลย มีแต่อาหารธรรมศาสตร์เนาะผักก็ธรรมศาสตร์บ่อึดพี่น้องกันฝนตกมาเลยผักเอาซ้ำนี้พอเนาะใส่หลายมันสิสม สะออนนะทุกคนอย่าเก็บเอาคือเก่าโอเก็บอีกก่อน <laughs> โอ้ ถึงพ้นมาเลย เก็บเอาหยอดหมกบวบก่อนทุกคนเอาไปแกงใส่เห็ดเพาะเนาะ มื้อนี้รัดใส่ผักลายเลยพี่น้อง นี่ปุ๊มันกำลังสีขึ้น จะเอาถึงอยู่บ่ บ่เก็บบ่ได้หรอกพี่น้องบ่แล้วแบกเขามากินบ่ได้กินซ้ำถิ่มซื่อๆ เก็บยอดหมกบวบแล้วทุกคนมาเก็บเอายอดผักอีตู่เนาะผักในสวนรัดงามงามพี่น้อง เพราะว่าฝนตกลงมาแล้วมันเขียวงามผักบุ้งก็งามแต่ว่ามันอยากเหี่ยวเนาะมันถึกแดด นี่ยอดผักอีตู่ใส่แกงเห็ด พอเนาะสำนี้ มาเอาเทียงเราทุกคน นี่แหละพี่น้องลัดว่าน่าจะแม่นที่มาของคำว่าลำอีลอกเนาะนี่คือเขาลอกแบบนี้เด่นอุ้ย กำลังโชว์ฟอร์มอยู่โอ้ย เนี่ยทุกคนที่มาของคำว่าอีลอก ลอกไปเลยพี่น้อง แต่ว่าลัดสิต้มใส่น้ำ น้ำส้มก่อนเนาะก็คือน้ำผักติ้ว ให้มันอันนั้นน้ำมันมันออกก่อนอย่ามันคัน เพราะเวลาเราจับเนี่ยมันสิคันอยู่เลยนี่นี่ทุกคน ลำอีลอก เอาสิลอก มันหมึกเมือกหลายหลายทุกคนมันอยากรุดมือ สีขาวก็มีตัวสีขาวนะทุกคน เด้ลอกเลย เด้จะคือบอนนี่เนาะ สิมีลำกกกระบุกพี่น้องใหญ่กว่านี้อันนะแกงใส่น้ำใหม่ก็แซ่บอันนี้แกงใส่น้ำใหม่ก็คือได้คือกันเนาะ นี่คือลำอีหลอกที่เฮาลอกแล้วเนาะทุกคนบ่หลายปานใดแล้วก็สิต้มน้ำก่อนแล้วก็ใส่ผักติ๋วก่อนใส่ส้มก่อนเนาะต้มน้ำคั้นมันออกแล้วอย่ามันคั้นทุกคน หลังจากมันผดน้ำคั้นออกแล้วก็สิปรุงแล้วก็แกงเห็ดเผาะเนาะ น่าจะสุกแล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นสุกเปื่อยแล้วไข่มันดู ไข่มันก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิปรุงกันเนาะหลังจากที่มันผดแล้ว ทุกคนมื้อนี้เราเฮ็ดเมนูแกงเห็ดเผาะหนังใส่ลำอีหลอกเนาะนี่คือเห็ดเผาะหนังทุกคนรัดซื้อมาจากตลาดในบ้านรัดยังบ่ทันละออกทุกคนเห็ดเผาะหนังดอกอ่อนๆเลยนี่พี่น้อง โอ้ยยังอ่อนอยู่ข้างล่างน้ำจะมันอันนั้นเบิดเนาะ เด้อ อ๋อ กระบอกงามปานใดเนาะสิมีดอกที่หลายดอกงามบ้านรัดบ่มีพี่น้องเห็ดเผาะหนังตัวนี้ดำแล้ว ตัวนี้น่าจะอ่อน อ่อนปลอม อ่อนปลอม อ้าวขาวงามเลยทุกคนอันนี้คือเห็ดเพาะหนังเนาะโลหนึ่งทุกคนแล้วก็ลำอีลอกเนี่ยพี่น้อง สิแกงใส่ลำอีลอกแล้วก็ผักคะแล้วก็ยอดบกบวบแล้วก็ผักติ๋วเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราสิตั้งหม้อกันเลย มาข้างหม้อเลยทุกคน มื้อนี้นะแกงง่ายๆเลยพี่น้องเฮาไปเก็บเอาแต่ลำอีลอกเนาะอันนี้คือ น้ำยานางกับข้าวเบือกับมักพริกเราตำใส่กันแล้ว ลงไปเลย โอเคเราสิใส่น้ำปลาแดกลงไปนะทุกคน เพราะว่าข้างนอกข้างหม้อ น้ำยานางปลาไว้แล้วบ่ใส่ปลาแดกแล้วมันสิดำเนาะใส่ปลาแดกประมาณจองหนึ่งเดี๋ยวสิใส่เห็ดเผาะลงไปนะทุกคน ใส่ลงไปเลย โอ้โอ้โอ้ใส่ลงไปเลยทุกคน แม่พริกลงน้ำ เห็ดเผาะนางโลหนึ่งทุกคน แพงแพงส่วงนี้นะตลาดนะพี่น้องดอกหนึ่งก็กินให้มันเบิดพี่น้องเสียดายแฮงเพราะว่ามันแพงแฮง ของ หายาก ทุกคน แกงเห็ดเผาะหนังพี่น้องมาเด้อทุกคน อาหารตามฤดูกาลพี่น้องยามแล้งนี่ให้หาบ่ได้เห็นนะทุกคนสิซื้อโลละสิซื้อโลละพันโลละแสนก็บ่มีขาย แต่ว่ายามนี้นะมีเพราะว่ามันออกเนาะถ้าเป็นยามแล้งก็คันเขาใส่ใส่สองฟีตได้ก็น่าสิได้กินอยู่ บ่ฮู้ว่าอยู่ต่างประเทศมีหรือบ่บ้านเฮานะมีแต่เฉพาะเริ่มยามเดือนนี้ล่ะทุกคนบ้านรัฐเองยังบ่ออกได้ไปออกอยู่ทางทางภาคใต้พุ่นเนาะอันนี้เขาเจ้าขายราคานี่แพงพี่น้องรับบ่กล้าเว้าให้พี่น้องฟังเนาะให้เดาทุกคนคอมเมนต์มาโลละเท่าใดพี่น้องบ้านชุมเจ้าบ้านรัฐนี่ <laughs> แต่ว่าขอฝืนใจกินก่อนเนาะ <laughs> แพงกว่าหมักทุเรียนอีก โอเค สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะใส่ลำอีหลอกลงไปเนาะ ลำอีหลอกน้อย ตามด้วยใบหมักบวบแล้วก็ผักติ้ว ลนให้เข้ากันทุกคน เป็นอันว่า เกือบแล้วได้นี่พี่น้องผักผักติ้วลัดลืมใส่ก่อนหมู่เนาะ นี่ทุกคนแกงเห็ดเผาะ บ่ได้ยากพี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮาน่ะจะไปหาอยู่ไสเท่านั้นเอง <laughs> หายากแฮงพี่น้อง บ้านลัดน่ะพลิกแผ่นดินหาก็บ่มี เดี๋ยวสิอัดไว้บึดหนึ่งจั่งใส่ผักอีตู่กับผักข่า ถ้าบึดหนึ่งพี่น้องประมาณห้านาที ห้านาทีเป็นยังยกหนึ่งนิ้วเป็นหกเนาะ <laughs> ใส่ผักอีตู่ลงไปทุกคนกับผักข่าเนาะ ป้าดพี่น้อง ของดีมีหน่อย ของหน่อยราคาแพง แพงบ่พอหาบ่ได้อีก นี่ทุกคนมากินนำกันพี่น้อง แกงเห็ดเผาะใส่ลำอีหลอกแล้วก็ใส่ผักข่าใส่ผักติ้ว ใส่ใบมะบวบทุกคนเป็นตาแซ่บเนาะ นี่ ส่ำสิกินบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ตักก่อนบัดนี้ ป๊าดที่โถสมมาเป็นตาแซ่บแต่ทุกคน เดี๋ยวเราสิถอกลงแต่อย่ามันหล่นถ้วย ต้องแบบนี้พี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าแชร์ลงใน Facebook บ่คิดว่ามื้อนี้สิได้กินเองเนาะ ถามมาแต่เฮิงแล้วทุกคน โอ้ยสมาเป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแกงเห็ดเผาะป๊าดเดี๋ยวสิให้ซอแปซิมมันก่อนเพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดเราต้องให้ผู้หนึ่งซิมก่อนอยากรู้ว่ารสชาติมันแซ่บส่ำใดเนาะ
มาเด้อทุกคนกินแกงเห็ดเผาะนำกัน
ให้น้องสาวหลาซิมก่อนทุกคน ระวังมันลวกลิ้นเด้อ
งามงาม แตกกันเนาะแตกปก
เออเห็ดเผาะมันแตกปอกนะ แซ่บ
อืม
สมราคาอยู่
เบิ่ง แซ่บแฮง
เพิ่นอยากกินจองคำ
เฮ็ดได้อีก
อือหืออย่าคือหยำในมะขามนี่ กรอบบ่หรือว่านุ่ม
กรอบข้างนอกนะข้างหนังมันแบบดำๆนะจะกรอบข้างในน่ะนุ่ม
เออ อื้อหือน้ำลายไหล ซีมหรือกินกะบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ซีมหรือกินกะบ่ฮู้เนาะ อื้อหือ มาทุกคนลุย มาเด้อทุกคนกินแกงเห็ดเผาะของแซ่บ ราคาแพงแพง อือหือ หวานเนาะ ดอกอ่อนๆถูกออกเลย <laughs> มากินแล้วกันพี่น้องมีแห้งเลย ของราคาแพง อื้อหือ อยากมาหาเลย เห็ดเผาะ หนังกับเห็ดเผาะผายตัวใดแซ่บกว่ากันทุกคน
อืม
วันน้ำมาอีกดู น้ำมาอีกดู เออ อื้อหือ มึงนะทุกคน อื้อหือ แมงวันมันดื้อฮะ ผักนี่บ่ได้มากินมันมาประดับโต๊ะซื่อๆ <laughs> อืม เชื่อบ่ว่าเบิดนี่โลนึง ก็แบ่งไปอยู่เนาะแบ่งให้แม่ แบ่งให้ครูบาอยู่วัด แบ่งมาสั่นโอ้ยเอาลงวัดทุกคนขอโทษหลายๆอะไรบอกผิด แบ่งให้ครูบาอยู่วัด อะไร
มันก็บ่
อันนี้แกงเห็ดภาษาอังกฤษเอิ้นหยัง
ชุบ
ซุปหยัง
เห็ด ภาษาอังกฤษก็เอิ้นเห็ดอะไร Sticky rice
Mushroom mushroom
mushroom บ่เออซุปซุปหยังก็ mushroom
mushroom ซุปบ่
เออแม่น mushroom soup
คือสิแม่นบ่พี่น้อง
Sticky rice ครับ
อืม อืม
สามดอก
อืมกำ
มันออกใหม่มันแบบเนาะ
อืม มันอ่อน อืม เอิ้นไผมากินเขาก็บ่มานำพี่น้อง เจ้ากินข้าวอิ่มไปแล้ว น้องๆเขาเตรียมไปหาปลาน้ำคลอง น้ำคลอง อืมกันดอกแก่มันยำแบบขาดหน่อยนึง ถ้าดอกอ่อนมันยำจากปอก ดอกแก่มันสิหยาบหน่อยนึง เพราะว่าเห็ดเผาะหนัง คันเห็ดเผาะไผ่ ดอกแก่บ่มีรสชาติเลย
อืม
เห็ดเผาะหนังอ่ะดอกแก่ยังมีรสชาติแซ่บเลย
หอมคือเก่าเนาะ
อืม ซื้อมาน่ะบ่ได้แกงจักเทื่อนะหอมหอมกิน หอมอ่อนๆบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปหาเอาตามภูเขาบ่ดอกคือดำๆเนาะ
อืม
อืม ฝนตกบ่ ลมคือโชยมา อืม วัน
นี่เวลาหยำเสียงแตกรอบรอบ
อืม อ้าวบ่ได้กินข้าวอยู่นี่แมงวันมากวนเนาะ
อยู่หน้าน่ะบ่มี
อืม อยู่หน้าบ่มีแมงวัน อืมมันยังติดค้างบ่ อืม
ดอกใหญ่ๆนั่นนี่แตกตุ๊บตุ๊บ
กำลังออกเนาะ อืม สิบ่บาปบ่แม่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีผู้อยากนำ <laughs> กินอิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวสิเมื่อก่อนสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนเด้อแซ่บแฮงพี่น้องอย่าลืมซื้อไปแกงกินเด้อไปแล้วบ๊ายบาย